ครับ ก็ สำหรับบ่อนิวเคลียร์ครับตอนนี้ก็มีทางพี่นิวก็มีเคลียร์ทำความสะอาดแล้วก็ มีปรับแต่งภูมิทัศน์ใหม่ครับ มีการทำซุ้มเพิ่ม อ่าซุ้มตัวไหนที่ไม่ดีก็มีการทำใหม่แล้วก็มีผูกเปลไว้ให้ด้วยครับสำหรับผู้ติดตามสำหรับใครที่ มีผู้ติดตามมาด้วยก็มีที่ให้พักครับผม นี่เลย สำหรับผิวน้ำครึ่งชั่วโมงครับผมก็จะเริ่มด้วย โอ เอส พี โอ เอส พี ดูก่อนนะว่า จะเป็นยังไงจะมีตัวสนใจไหมถ้าเกิด โอ เอส พี ยังมีตัวสนใจอยู่ผมก็จะเล่นต่อแต่ แต่ถ้าเกิด โอ เอส พี ไม่ไม่มีตัวสนใจผมก็จะ ลดขนาดลงมาเป็น ป๊อป สาม ดี ของยูซุริแต่ตัวนี้นานมาแล้วน่าจะสิบปีได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะ มี เหยื่อผิวน้ำจะมีตัวสนใจไหมเราจะได้ตัวหรือเปล่า ติดตามชมได้เลยครับ อือฮึ ใช่เคาะแรงๆ อ่าฮะพอเคาะหยุด
ปลากลัวหรือเปล่า
ฮะ
ปลากลัว
ถ้าเป็นไอ้หลามในตู้มันก็จะบอกอะไรนะ
อืม ยังผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วห้านาทียังไม่มีอะไรสกิดยังไม่มีขึ้นสักตัวครับผิวน้ำ
มันอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าน้ำ
ครับ เมื่อกี้ก็ผิวน้ำไม่มีปลาขึ้นสักตัวเลยครับ ก็วันนี้เราจะต่อด้วยปลั๊กเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงจะมี ตัวสนใจไหม จะได้หรือเปล่า ติดตามกันได้เลยครับผม ก่อเลยก่อเลยก่อเลย หลุด ปลาอยู่ไกล
ตกจะลงก็เกลียดขี้หน้าไอ้เหี้ย
เกลียดดิ บอกลุงเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
มีแต่เขาชอบลูกค้าตามตามบ่อแต่ลุงเจ้าเจ้าของวันนี้เขาเกลียดขี้หน้าไอ้สองคนเนี้ย
ก็บอกลุงบอกลุงว่าเดี๋ยวผมก็กลับแล้วลุงเก็บสองร้อยพอ
เออ เออที่ไหนได้ตกยันโคตรเลยอ่ะ
มาเจ็ดโมงกลับแม่งทุ่มหนึ่งไอ้เหี้ย
ตกยังไงให้เจ้าของบ่อเกลียดขี้หน้ากันเลยหรอไอ้เหี้ย
อุ้ย ได้ปลายางขึ้นมาโคตรเทพ
อืมได้ไม่รู้ของใครได้ขึ้นมา โอเค ตามต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว ปลั๊กไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ ทางทีมผู้จัดเจ้าของบ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปลายางได้เลย แล้วถ้าเกิดสิบโมง จนถึงเที่ยงปลายางยังไม่ขึ้นอีก เดี๋ยวจะเปิดเป็นเหยื่อสด เดี๋ยวติดตามชมครับว่าจะเป็นยังไง
ไอพี่ดุยไม่ได้ปลา
คันพี่มอส
เออเออแล้วปลากินทำไมไม่วัดปลา
กินน้ำอยู่ เอานี่มา
เอออย่าแย่งอย่าแย่ง
เอาไม่เอานี่มา
ลุกไปเล่นลุกไปเล่นปะ
มือไม่เอาเดี๋ยวมันหลุด
จะหลุดทำไมล่ะ
เอาอันนี้มา
ปลาขวานะครับปลาขวานะ
เก่งจังวะนั่งกินน้ำปลาก็แดก ไปถามว่าปลากินแอ๊กไหนจำไม่ได้
ปลาขวานะครับ ขวาใกล้ครับ ขวาใกล้
เนี่ยแล้วพี่จะตีนั้นก็แย่งปลาพี่
เอาสวิงสวิงมาให้หน่อย
มาตักปลาให้หน่อย
ครับครับอ่าน ฝากถือนะครับ ฝากถือนะครับน้องเดี๋ยวพี่ตักปลาให้นะ ไอ้ลงพอเลยเว้ยเบ๊
น่าจะกินตอนโรยอ่ะ
ฮะ
น่าจะกินตอนโรยเพราะ
ตอนโรยอะไรตอนคาบหลอดนี่แหละ
ขอบคุณครับ
มันกำลังคาบหลอดอยู่เห็น
หา
เอาไปเลย เอาที่มันให้แอคจุดน้ำ
ปลาตัวแรกครับของณัฐมนต์เฮ้
กินน้ำอยู่เลยแต่น้ำกำลัง
ปลาตัวแรกครับ
เฮ้ย น่าเห็นไหม
เฮ้ยแม่งเฮ้ย ฮะ กัดใจพี่ดูไงกัดอะไรอ่ะกัดกันเองอ่ะ
อุ้ยหล่นแล้วนะ เอาครีมเปล่า
ไอ้เหี้ยล่อเหยื่อกูเบี้ยวเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยปลากินฝั่งนู้นนะ ไปเว้ยปลากินฝั่งนู้นเว้ย
เล็กฟัก ไปไหนพี่มัด
ปลากินฝั่งนู้น
มันต้องเป็น ใช่ มันต้องเป็นเหยื่อสดไปเลยนะ แล้วค่อยไปลงปลาใหม่
เล็กฟักครับ ปลาขวานะครับ เล็กฟักครับผม นกแก้วครับ
ไหนมันแก้วไม่ได้แล้ว ตีพิราบแม่ เอาไปเลี้ยง จริง ไปเลยไปเลย พอใจไปพาป่าไอ้สัตว์ฟรีเนี่ย เฮ้ยเซฟ ไปไป
ตัวที่สองครับ ไอ้ตัวนี้เลี่ยมเลยสวย เข้ามุมปากตรงนี้ไม่รอดครับสีเดิมตัวเดิม ไปติดตามกันต่อครับ
แค่หางก็
เซ็งเลย
อ้าวเก็บให้เก็บให้ ของแท้เว้ยเฮ้ย
เด็กฟอกครับผม
กระดูกคนเริ่มมา
ใช่
เอ้ย มันสกปรก
<laughs>
ใจเย็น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 
เฮ้ยอย่างนั้นเยอะนะเบ็ดง้างนะ
ฮะ
เบ็ดง้างนะ
อืมเบ็ดหน้าตาไม่เป็นไรเค็มได้
นี่ง้างนะ
ปล่อยมันวิ่งบ้างก็ได้ เขาทักมาแล้ว
ไม่ใช่หัวอะไร
หัวหนึ่งจุดห้าครับ
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น ดูมา ดูมา
เฮ้ย แข็งแรงจังเลยเฮ้ย โอเคนะครับสายขอบคุณครับ
ตัวสวยตัวสวย ไม่กัดเลยยังฟัง
สีเดิมตัวเดิมครับผม อันนี้สีเดิมตัวใหม่ เมื่อกี้มันดูดหางไปทีนึงแล้ว ตัวที่สามครับผมตามกันต่อ
มีแข่งสักครึ่งซองไหม
ผลประกอบการวันนี้ สี่ตัวครับ ติดตามกัน คลิปต่อไป จะไปตกที่ไหนหรือว่าจะมาซ้ำที่เดิม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผม